สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูกรรณิการ์อีกครั้งนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก หน่วยการเรียนรู้ที่สาม เศรษฐศาสตร์น่ารู้นะคะ วันนี้เรามาในหัวข้อเรื่องสิทธิของผู้บริโภคและสิทธิของผู้ใช้แรงงานนะคะ ที่เราจะได้เรียนรู้กันภายในวันนี้นะคะ ค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ ค่ะ นักเรียนก่อนจะเรียนคุณครูมีอะไรให้นักเรียนดูก่อนนะคะ อันนี้คือขนมที่นักเรียนส่วนใหญ่จะซื้อทานกันใช่ไหมคะ นักเรียนเคยลองสังเกตไหมคะ เวลาที่เราจะซื้อขนมทานเนี่ย เราต้อง อ่า ดูอะไรบ้างก่อนที่เราจะซื้อ อ่า อันนี้สมมุติว่าคุณครูให้ดูเป็นตัวอย่างแบบทั้ง ทั้งซองนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง นักเรียนต้องดูอะไรบ้างคะ ส่วนใหญ่แล้วหนึ่งคือเราจะต้องดูวันผลิตแล้วก็วันหมดอายุถูกไหมคะ นี่ตรงนี้นะ มันจะมีวันที่นะคะ อยู่ตรงนี้นะว่าบริโภคก่อนวันที่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ที่เราต้องดูอันดับที่สองคือเราก็ต้องดูว่ามีเครื่องหมายนี้ไหมนะคะ เครื่องหมายนี้ก็คือ อย.นั่นเองที่เป็นการรับประกันรับว่าสินค้าชนิดนี้ผ่านการตรวจสอบมาแล้วนะคะ ถ้านักเรียนอยากจะให้ว่าชัวร์จริงๆนะคะ นักเรียนต้องเอาเลขตรงนี้นะคะ เข้าไปตรวจสอบใน Google นะคะ แล้วมันจะขึ้นให้ว่าอย.เนี่ยถูกต้องจริงๆหรือเปล่านะคะ อันนี้คืออันแรกเลยเนาะที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูสิทธิของผู้บริโภคก่อนนะคะ สิทธิของผู้บริโภคนี้นะคะ พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ ได้กำหนดสิทธิของผู้บริโภคไว้ห้าประการดังนี้นะคะ อันดับที่หนึ่งเลย สิทธิที่จะได้รับข่าวสารรวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการนะคะ คำพรรณนาในในที่นี้ก็หมายถึงการโฆษณานั่นเอง แล้วก็ คำต่างๆที่ระบุในสินค้านะคะ ว่าสินค้านี้เป็นสินค้าที่ดี ถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างพวกอาหารเพื่อสุขภาพอย่างเงี้ย เขาก็จะบรรยายไว้ว่ากินแล้วจะทำให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วทำให้มีกำลัง ทำให้ผิวถ้าอย่างพวกเครื่องสำอางก็จะบอกว่าทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ทำให้แก้มเป็นสีชมพู หรือว่าถ้าอย่างพวกของใช้ต่างๆแชมพูก็จะเป็นว่าทำให้ผมนุ่มสลวยอย่างนี้นะคะ นี่คือคำพรรณนาหรือคำโฆษณา ถ้านักเรียนเห็นว่าสินค้าชนิดไหนที่มันโฆษณาเกินจริงเกินไปนะคะ นักเรียนสามารถเลี่ยงที่จะใช้สินค้านั้นได้นะคะ แสดงว่าเขาเริ่มโกหกแล้วเราแล้วนะคะ อ่านอกจากข้อหนึ่งนะคะ เราไปต่อกันที่ข้อสอง สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าหรือบริการ หมายความว่าเรามีสิทธิ์ที่จะซื้ออะไรก็ได้ตามที่เราอยากจะซื้อนะคะ ไม่มีใครสามารถบังคับเราได้ นอกจากว่าสิ่งสิ่งของเหล่านั้นไม่ผิดกฎหมายนะคะ นักเรียน ของต่างๆที่เราอยากจะได้แล้วเราซื้อไม่มีใครบังคับเราได้ว่านี่เธอต้องซื้ออันนี้นะ ห้ามซื้ออันนั้นนะ ไม่ได้นะคะ อันนี้คือสิทธิ์ที่เรามีคือเราสามารถซื้ออะไรก็ได้ตามใจเรานะคะ อันดับที่สาม สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ ในที่นี้ก็คือสินค้าต้องมีคุณภาพได้มาตรฐาน แล้วสินค้านั้นไม่เป็นอันตรายต่อชีวิต อันนี้คือสิทธิอีกข้อหนึ่งที่เราต้องมีนะคะ ข้อสี่ สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญานะคะ ในการทำสัญญานี้ก็คือไม่โดนเอารัดเอาเปรียบนะคะ อาจจะเป็นการทำสัญญาซื้อขาย อาจจะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ เมื่อเราทำสัญญาเสร็จแล้ว พอซื้อเสร็จแล้วนะคะ ของอันนั้นนะคะ ต้องเป็นของที่ดีมีคุณภาพนะคะ แล้วเป็นของมือหนึ่งก็คือยังไม่ผ่านการใช้งานมาก่อนนะคะ อันนี้คือความเป็นธรรมละเนาะ ไม่ใช่ว่าพอทำสัญญาเสร็จปุ๊บแล้วเขาของที่เป็นของที่ใช้แล้ว หรือว่าของที่ไม่ได้คุณภาพมาให้เรา นั่นแสดงว่าเราโดนละเมิดสิทธิ์แล้วนะคะอ่ะต่อไปข้อห้านะคะ สิทธิที่จะรับการพิจารณาและชดเชยความเสียหายนะคะ สมมุติเราซื้อสินค้าทำสัญญาเรียบร้อยเหมือนข้อสี่เมื่อกี้เราทำสัญญาเรียบร้อย เราซื้อสินค้ามาแล้วสินค้านั้นนะคะ เขาบอกกับเราว่าเนี่ยเป็นสินค้ามือหนึ่งนะ ยังไม่ผ่านการใช้งานและมีคุณภาพดีมากเลย แต่พอเราเอาของมาใช้ปรากฏว่ายังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ขาดันหักหรือว่าฝาหม้อดันแตกนะคะเรามีสิทธิ์ที่จะเอาสินค้านั้นน่ะไปขอให้ทางบริษัทน่ะเปลี่ยนเป็นสินค้าใหม่ที่ดีนะคะ มาให้เราได้นะคะ เพราะว่ามันยังเรายังไม่ได้ใช้ใช่ไหมแต่ว่ามันเสียหายเนี่ยคือสิทธิ์เราอะสามารถเคลมได้หรือว่าให้เขาชดเชยเราได้นะคะ อันนี้คือห้าข้อสิทธิ์ห้าข้อที่ผู้บริโภคนะคะ จะได้รับการคุ้มครองโดยนะคะ ทางรัฐบาลนะคะอ่ะเรามาดูต่อนะคะ หน่วยงานที่ทำหน้าที่คุ้มครองผู้บริโภค สมมติถ้านักเรียนไปซื้อของเสร็จแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาโฆษณาไว้นะคะ เราสามารถร้องเรียนได้ที่ไหนและใครสามารถช่วยเราได้นะคะ มีหน่วยงานที่คุณครูนะคะ หามาให้นักเรียนสองหน่วยงานคือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบนะคะ เป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้บริโภคในการรับเรื่องราวร้องทุกข์ของผู้บริโภคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านผู้ประกอบการที่ไม่ให้ความเป็นธรรม โฆษณาเกินจริงเกินไป ฉลากสินค้า ไม่ถูกต้องนะคะ สินค้าอันตรายนะคะ หรือรวมไปถึงพวกธุรกิจขายตรงต่างๆ เช่นแชร์ลูกโซ่ต่างๆนะคะ อันนั้นก็คือสามารถร้องเรียนที่สคบได้นะคะ รวมไปถึงเป็นคนดำเนินคดีแทนนะคะ ผู้บริโภคที่ถูกละเมิดสิทธิ์ด้วยนะคะ สายด่วนอยู่ที่สคบหนึ่งหนึ่งหกหกนะคะ หรือจะเข้าไปที่ออนไลน์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ซี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ นี่คือสคบนะคะ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ อันดับที่สองนะคะ สำนักงานอาหารและยาหรืออย.นะคะ เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการปกป้องและคุ้มครองสุขภาพของผู้บริโภคจากการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพได้แก่ผลิตภัณฑ์อาหารยาเครื่องสำอางเครื่องมือแพทย์วัตถุอันตรายที่ใช้ในบ้านเรือนนะคะและวัตถุเสพติดที่ใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ด้วยนะคะรวมถึงส่งเสริมข้อมูลที่ถูกต้องตามหลักวิชาการที่เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคด้วยนะคะส่วนใหญ่อย.ที่เราเห็นเนี่ยจะเกี่ยวกับอาหารและยาใช่ไหมอย.ก็คือถ้าอาหารและยาที่ ผ่านน่ะจะมีเครื่องหมายอย.ที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้นะคะที่ที่ดูฉลากของขนมที่เราดูไปเมื่อกี้ถ้ามีอย.แสดงว่าผ่านการรับรองของอันนี้แล้วนะคะสำนักงานอาหารและยาเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะนักเรียนก่อนอื่นนะคะนักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปนะคะเรื่องการดูฉลากสินค้านะคะนักรู้นักเรียนลองดูนะคะเผื่อเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะ ค่ะเรามาในหัวข้อผู้ใช้แรงงานนะคะผู้ใช้แรงงานนะคะผู้ใช้แรงงานคือใครหมายความว่าอะไรผู้ใช้แรงงานก็คือผู้ที่ตกลงทำงานให้นายจ้างโดยจะได้รับค่าตอบแทนตามที่ตกลงนะคะ ผู้ใช้แรงงานจะรับการคุ้มครองสิทธิตามกฎหมายนะคะที่ผู้ใช้แรงงานไทยนะคะตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่เจ็ดพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และแก้ไขเพิ่มเติมนะคะมีคุ้มครองอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สิทธิของผู้ใช้แรงงานนะคะอันดับที่หนึ่งเลยในเรื่องเวลาทำงานนะคะคุณครูจะยกตัวอย่างแค่บางข้อนักเรียนไปศึกษาต่อในหนังสือแบบเรียนนะคะอันดับแรกเลยเวลาทำงานจะไม่เกินแปดชั่วโมงต่อวันนะคะหรือตามที่นายจ้างและลูกจ้างกำหนดนะคะแต่ว่าไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะและอีกข้อหนึ่งคืองานที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของลูกจ้างให้มีเวลาทำงานปกติไม่เกินเจ็ดชั่วโมงต่อวันแล้วก็ไม่เกินสี่สิบสองชั่วโมงต่อวันอันนี้คือเวลาทำงานนะคะที่สิทธิของผู้ใช้แรงงานคือกฎหมายกำหนดไว้นะคะต่อไปนะคะในเรื่องค่าตอบแทนในการทำงานนะคะนายจ้างต้องจ่ายค่าตอบแทนให้ลูกจ้างตามกฎหมายกำหนดเช่น นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างให้ลูกจ้างอย่างถูกต้องนะคะและตรงตามเวลาด้วยนะคะในวันลานะคะต้องจ่ายค่าจ้างในวันลาด้วยนะคะเพื่อกิจธุระอันจำเป็นสมมุติว่า ถ้านักเรียนทำงานแล้ว นักเรียนไม่สบายอย่างเงี้ยนักเรียนไม่ได้ไปทำงานวันที่นักเรียนไม่ไปทำงานนายจ้างก็ต้องจ่ายนักเรียนด้วยนะคะถือเป็นสิทธิเนาะสิทธิที่นายจ้างต้องจ่ายเมื่อเราไม่ไปทำงานถ้าเรามีเหตุจำเป็นนะคะอ่ะนอกจากนี้นะคะการลาลูกจ้างมีสิทธิ์ในการลาตามกฎหมายเช่นลูกจ้างมีสิทธิ์ลาเพื่อทำกิจธุระจำเป็นนี่เห็นไหมคะจำเป็นไม่น้อยกว่าสามวันการนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกจ้างที่เป็นผู้หญิงนะคะมีสิทธิ์ลาคลอดบุตรไม่เกินเก้าสิบแปดวันแต่ว่าบางที่อาจจะสี่สิบห้าวันนะคะสี่สิบห้าวันเนี่ยคือสามารถรับเงินจากบริษัทหรือว่า หน่วยงานที่เราทำงานได้ แต่ว่าไม่เกิน เก้าสิบแปด วัน หมายความว่าพอเกิน สี่สิบห้า วันแล้วเนี่ย เราไม่ต้องโดนหักเงิน แต่เราก็ไม่ได้รับเงินนะคะ หมายถึงว่าเราไม่ ไม่ได้รับค่าจ้างนะคะ ไม่ต้องออกจากงานนะคะ ต่อไปนะคะ ค่าชดเชยนะคะ ค่าชดเชย ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย หากถูกเลิกจ้างโดยไม่มีความผิด เช่น ลูกจ้างทำงานติดต่อกันครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่ไม่ครบ หนึ่ง ปีนะคะ มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยเท่ากับค่าจ้างอัตราสุดท้าย สามสิบ วัน อันนี้คือค่าชดเชยนะคะ ต่อไปอีกข้อหนึ่ง ค่าชดเชยพิเศษเนื่องจากการย้ายสถานประกอบกิจการ นายจ้างที่ประสงค์จะย้ายสถานที่ประกอบกิจการไปที่ตั้งใหม่นะคะ แล้วก็ปิดประกาศแจ้งให้ลูกจ้างทราบแล้วนะคะ ต้องจ่ายค่าชดเชยด้วยเห็นไหมคะ ค่าชดเชยพิเศษให้แก่ลูกจ้างที่ไม่ประสงค์ไปทำงานณที่สถานประกอบการแห่งใหม่ รวมไปถึงอีกข้อหนึ่งคุณครูฝากไว้นะคะ ถ้าเกิดเราทำงานอยู่กับบริษัทหนึ่งแล้วบริษัทนั้นนะอยู่ๆก็ปิดกิจการนะคะถ้าปิดกิจการเสร็จบริษัทนั้นต้องแปะประกาศบอกลูกจ้างด้วยนะคะ แล้ว บริษัทนั้นก็ต้องจ่ายชดเชยให้ลูกจ้างด้วย คือเขาจะมีกฎหมายตามกำหนดนะว่าทำงานกี่ปีต้องจ่ายกี่เท่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เป็นพื้นฐานนะคะที่ลูกจ้างหรือผู้ใช้แรงงานพึงได้รับนะคะ นอกจากนั้นนะถ้านายจ้างผิดนัดไม่จ่ายค่าตอบแทนนะคะ กรณีที่ไม่คืนเงินประกันนะคะ แล้วก็ไม่จ่ายเงินในกรณีบอกเลิกสัญญานะคะ นายจ้างต้องเสียดอกเบี้ยให้ลูกจ้างตามที่กฎหมายกำหนดด้วยเห็นไหมคะ อันนี้คือสิทธิที่ลูกจ้างหรือผู้ใช้แรงงานพึงพึงได้นะคะ อันต่อไปการจ้างแรงงานเด็กนะคะ นักเรียนไม่สามารถทำงานได้นะคะ เพราะว่ากฎหมายยังไม่คุ้มครองเนาะ นี่เห็นไหมเขาบอกว่าห้ามนายจ้างจ้างเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเป็นลูกจ้างนะคะ แล้วก็ถ้ามีการจ้างเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเป็นลูกจ้างนะคะ นายจ้างต้องแจ้งต่อพนักงานตรวจแรงงานภายใน สิบห้า วันด้วย เห็นไหมคะ นับตั้งแต่วันที่เด็กเข้าทำงาน เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนที่บอกว่ายังไม่จบชั้นประถมศึกษาปีที่หก แล้วนักเรียนบอกว่าหนูจะออกไปทำงานนะคะ หนูให้หนูพึงระวังไว้ว่าหนูจะไม่ได้รับการคุ้มครองนะคะ และที่สำคัญเหมือนมันผิดกฎหมายด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดนายจ้างเขาจ้างหนูยังไม่ถึง สิบแปด เลยเขาห้ามจ้างเห็นไหมเขาบอกห้ามจ้างอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีนะคะ ต่อไปกฎหมายแรงงานห้ามไม่ให้นายจ้างให้ลูกจ้างหญิงทำงานดังต่อไปนี้ อันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เป็นผู้หญิงเนาะ เวลาเราทำงานเมื่อนักเรียนโตขึ้นหนูต้องทำงานหนูดูไว้ด้วยนะคะ ว่าอะไรบ้างที่เขาจะคุ้มครองหนูนะคะ ผู้หญิงนะคะที่เข้าไปทำงานน่ะ นายจ้างเขาจะไม่ให้ทำงานต่อไปนี้นะคะ อันดับที่หนึ่งคือทำพวกงานเหมืองแร่ต่างๆ อยู่ในอุโมงค์อยู่ในถ้ำนะคะ หรือปีนป่ายที่สูงนะคะ อย่างเช่นเนี่ยบนภูเขาสูงอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย ทั้งสองอันเนี่ยผู้หญิงไม่ให้ทำนะคะ เขาไม่จ้างนะคะ หรือทำงานนะอีกอย่างนึงคือบนที่สูงนะคะไม่ว่าจะเป็นเนี่ย เกาะบนเสาไฟนะคะหรือเช็ดกระจกต่างๆในตึกสูงๆนะคะหลายๆชั้นอันนี้ เขาก็ห้ามนะคะห้ามจ้าง หรือจะเป็น ขับรถขนส่งพวกวัตถุระเบิดนะคะวัตถุระเบิดหรือว่าก๊าซที่เป็นอันตรายต่างๆนะคะอันนี้เขาก็ห้ามนะคะนายจ้างไม่มีสิทธิ์นี่ทำเครื่องหมายไว้เลยว่าห้ามนะคะห้ามไม่ให้จ้างนะคะไม่ให้ทำนะคะถ้าหากลูกจ้างหรือผู้ใช้แรงงานไม่ได้รับความเป็นธรรมในด้านต่างๆอ่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะคะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานอ่าไม่ยุติธรรมการจ่ายค่าตอบแทนไม่ยุติธรรมสวัสดิการต่างๆไม่ดีนะคะแล้วก็ได้รับผลกระทบด้านแรงงานด้วยเนี่ยเราสามารถแจ้งที่ไหนได้บ้างนะคะอันนี้คือที่ติดต่อนะคะติดต่อขอความช่วยเหลือจากกระทรวงแรงงานนะคะที่ไหนได้บ้างนี่ อันนี้ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ แอล ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะหรือว่าสายด่วนร้องเรียนนะคะหนึ่งห้าศูนย์หกนะคะของกรมแรงงานนะคะ ก่อนที่จะจบนะคะครูหวังว่านะคะนักเรียนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะขอให้นักเรียนไปอ่านทบทวนซ้ำอีกทีนึงนะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูมีนะคะแบบทดสอบหลังเรียนมาให้นักเรียนทำห้าข้อถ้านักเรียนตอบถูกกี่ข้อนะคะเม้นบอกในกล่องข้อความหรือแสดงความคิดเห็นนะคะให้นักเรียนระบุว่าห้องปอะไรนะคะทับอะไรเลขที่เท่าไหร่ตอบถูกกี่ข้อนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาเช็ค นะคะว่าได้เท่าไหร่นะคะ
มีสิบเอ็ดเอง ไม่สิบบาท อืม ใช่มีลูกมาหาแล้ว แต่ก็สิบเพราะว่า เห็นหามาสองปีแล้วไม่ได้สักปี เขาพูดอย่างนี้นะ หามาสองปีแล้วแต่ไม่ได้สักปีเลย โอ้แม่ทำไหมล่ะถ้าทำเดี๋ยวแม่บอกให้หนูให้ ไม่เอาเยอะมันเยอะโอเคไม่ทำตัดสินใจ ใช่ก็ จะไปเขียนเงินเดือนเขารับจ้างจะไปเขียนให้แม่ทำไมอ่ะ รับจ้างโกได้เก้าพันแม่ไม่ให้โอ้ยเจ็ดเออเจ็ดพันลูกสอง แต่คนเดียวให้มันเกินสามพัน อันนี้เป็นการอนุญาต เออ ถึงแม้จะไม่ทำแต่ก็ต้องทำ คือไม่ถามเลย คือผมยากผมไม่คือไม่เปิดประเด็นแต่คนเราอยู่รวมชั้นด้วยกันเนี่ย คุณก็ต้องถามบ้างหรือถ้าเกิดนิ่งๆไม่ทำห้องหรือว่า คุณ คือ ไม่ถามสักคำเลย โอ้โห มันน่าเสียมารยาทอยู่ที่ตามมารยาทของคนเราเนี่ย เออ นี่ไงพี่แดง ก็รับทราบอยู่กี่คนแล้วก็เมียก็รับทราบ
แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะนักเรียน เดี๋ยวคลิปหน้าดูซิว่าคุณครูจะสอนเรื่องอะไรอีกนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน